สวัสดีปัตตานีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมไม่สวัสดีเรื่องเดียวกันน่ะมันน่ารักอย่างนี้ล่ะค่ะทิปไปกับหน่อยนะคะเราไม่เข้ากันเลยก็วันนี้นะคะหน่อยพาทุกท่านมาที่ปัตตานี
ปัตตานี
มาที่ศาลหลักเมือง
หน้าศาลหลักเมืองปัตตานีครับ
ใช่ค่ะคุณป๊อปคะศาลหลักเมืองก่อตั้งเมื่อไหร่คะ
ศาลหลักเมืองแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นนะครับในวันขึ้น8ค่ำเดือน6ปีเถาะตรงกับวันที่13พฤษภาคมปีพุทธศักราช 2494 ครับหลายคนจะบอกว่าเอ๊ะปัตตานีนี่ไหนเขาบอกเป็นเมืองพี่น้องมุสลิมคือเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมแต่ด้วยระบบความเชื่อในสังคมไทยเนี่ยจังหวัดไหนเมืองไหนก็ต้องมีหลักเมืองซึ่งหลักเมืองปัตตานีเดิมเนี่ยอาจจะสูญหายไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ในสมัยนั้นก็เลยมีแนวคิดในการตั้งเสาหลักเมืองขึ้นมาใหม่ซึ่งผู้ที่ให้ฤกษ์ในการตั้งหลักเมืองนี้ในปี 2494 นั่นก็คือสมเด็จพระสังฆราชอยู่ยาโนไทยวัดสะเกศสมเด็จพระสังฆราชในขืณะนั้นนั่นเอง
อ ม อืม
จึงเกิดเป็นหลักเมืองนี้สืบมาจนถึงปัจจุบันแต่ก็ผ่านการบูรณะมาหลายครั้งครับ
อ่า แล้วต่อจากนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนของปัตตานีอีกล่ะคะ
มาปัตตานี
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาแบบว่าที่คนอื่นเขาไม่เคยไปเลยนะ
unseen เลยนะ
ใช่
ปกติไม่ค่อยเปิดเลยนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยว
โทรมาแล้วถึงเปิดให้อ่ะเอาแบบนั้นอะ <laughs> ใช่ค่ะ
โทรมาแล้วถึงเปิดให้เลยต้องขอก่อนนะ ผมจะพาไปตึก White House White House แปลว่าตึกขาว
ค่ะ ใช่
ตึกขาวเป็นบ้านที่คบดีชาวปัตตานีท่านหนึ่ง ที่ไม่ใช่คนปัตตานีแต่กำเนิดนะ
อ่า ค่ะ
แต่มารุ่งเรืองร่ำรวยที่ปัตตานีเนี่ยแล้วตอบแทนคุณแผ่นดินหลากหลายอย่างสิ่งหนึ่งคือท่านซื้อตึกโบราณไว้หลังหนึ่งเพราะไม่ต้องการให้ตึกนี้โดนซื้อและไปทุบทิ้ง
อ่า เดี๋ยวก่อนอย่ารีวิวเยอะ
แล้วที่สำคัญก็คือในตึกของท่านเนี่ยท่านเก็บรวบรวมสิ่งของที่ท่านไม่อยากให้ออกไปจากปัตตานีเอาไว้
ไปดูก่อนไหมล่ะ ทุกท่านคะไปกับหน่อยดีกว่าไปกันเลย
มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน ไป
ไปกับหน่อยนะคะวันนี้เราพาทุกท่านมาที่ปัตตานีพามาที่ไวท์เฮาส์ค่ะ
ครับ ไวท์เฮาส์เมืองปัตตานี
ใช่ทุกคนต้องรู้จักเลยท่านนี้นะคะเดี๋ยวให้คุณป๊อปแนะนำ
แต่ว่าอะไรเป็น White House เพราะวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาแปะชูเกียรติปิติเจริญกิจนะครับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญเป็นผู้
ครับ
ค่ะ
หลักผู้ใหญ่ของเมืองปัตตานีแล้วก็เป็นเจ้าของอาคาร White House แห่งนี้นะครับ
ครับ
ก่อนอื่นต้องสอบถามอาแปะก่อนว่า ตัวตึก White House แห่งนี้คืออะไรครับเป็นพิพิธภัณฑ์อะไรครับ
ปัจจุบันก็เอาพวกของเก่าพิพิธภัณฑ์มาเก็บตอนแรกที่ซื้อก็ไม่ได้นึกว่าจะมาเก็บพวกนี้หรอก
ครับ ครับ
นะเสียดายว่าตึกนี่มันเป็นตึกเก่าแก่
ค่ะ
ครับผม
นะเดี๋ยวทีนี้ ถ้าเขาขายให้คนอื่นไป
ครับ
นะก็เสียดาย
ค่ะ
นะผมก็เลยเข้ามาซื้อตึกนี้ ถูกคนอื่นซื้อไปมันก็เสียดาย
เมื่อกี้เนี่ยพอดีได้คุยอาแปะก่อนอาแปะบอกว่ามีคนปัตตานีที่เขาเก็บรวบรวมของเก่าของอันทรงคุณค่าในปัตตานีเป็นเหมือนกับพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวก่อนแต่นี่เขามีความจำเป็นจะขาย
ใช่ ใช่ ก็มีคนมาบอกให้ดูเป็นคนพื้นที่คนอิสลามเขาก็ชอบเก็บของเก่าๆอะไรพวกนี้ทีนี้เขาจำเป็นจะใช้เงินจะขายมาถามผมว่าชอบไหมผมก็ได้ยินว่าเป็นของเก่าของแก่ก็พาไปดูดูว่าดูไปชักจะเสียดายผมก็จะซื้อเขาหลังจากซื้อแล้วจริงๆจะมาเอามาเข้าไว้ในตึกหลังนี้
ครับ ครับ
แล้วเห็นบอกว่า White House เนี่ยไม่เก็บค่าเข้าชมด้วย
เรามีของเราให้คนดู
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมเราให้เขาดูฟรีดีกว่า
ครับ
เรามีเราก็ให้คนดูฟรีไป
ครับผม
อย่างไหม
แล้วถ้าคนทั่วไปอะค่ะเขาอยากจะมาที่ White House แห่งนี้ค่ะเราจะต้องติดต่อมาก่อนหรือว่ามาได้เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้เราปิดไป
ค่ะปิดไป
นะเดี๋ยวนี้ต้องไปบอกผมให้ดูนะ
อ่
อ๋อ
ถ้าผมไม่ว่างผมก็ให้คนอื่นพามาบางโรงเรียนเด็กมันอยากจะดู
า
ครับผม
ค่ะ
นะว่าครูเขาก็มีหนังสือมาว่าเด็กมันอยากจะดูของ
ครับ
อ่า
เก่าๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
เราก็โอเคให้มาดูได้
ครับ
ก็ถ้าเกิดใครอยากมาเที่ยวที่ White House แห่งนี้ก็
นะ
ครับ
ติดต่อมาก่อนทางเพจแล้วก็บอกว่าระบุวันนัดว่าอยากจะมาเที่ยวชมวันไหน
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหน่วยงานอะไรก็เปิดพร้อมรับใช่ไหมคะ
ได้
แล้วประชาชนทั่วไปได้ไหมคะ
ได้ได้ได้นะ
ได้หมดเลยอ๋อ
คนต่างถิ่นมาอะไรมาอยากจะดูก็จะเปิดให้ดู
ก็ เดี๋ยวต้องขออนุญาตอาแปะพาชมได้ไหมฮะ
ครับ
เนี่ยค่ะ
โอเคขึ้นไปดูข้างบนเนี่ย
ขอบคุณครับ
ทั้งตึกให้โรงพยาบาลตึกนึง
นี่เมื่อกี้เห็นเนี่ยทั้งตึกโรงพยาบาลตึกโรงเรียนตึกอะไรหลากหลายอย่าง
สมัยก่อนก็
อ๋อ
รถยนต์ยังไม่มีก็ส่วนมากก็จะส่งของก็ต้องใช้สามล้อ
ครับ ถีบสามล้อ
อันนี้เกี่ยวกับผมคนส่วนตัว
อ๋อ แต่มีแต่คนจะไปแสวงหาโอกาสที่กรุงเทพนี่คนกรุงเทพมาปัตตานี
ปัตตานี ที่กรุงเทพนี่ มาแสวงหาโอกาสที่ปัตตานีโนแบบความคิดฉีกอ่ะถึงมีถึงโอ้โห
เงินที่คุณให้ผมจะเอามาให้คนดูเหมือนกัน
อ่า อ่าค่ะ
นี่แบงค์รัชกาลที่ 8
เป็นธนบัตรที่ได้ใช้จริงๆทั่วไทยอ่ะตอนนั้นนะคุณป๊อปเพราะว่าเงินเหล่านี้ก็จะกระจายอยู่
อืม ไม่แต่ว่าอาแปะก็ทันไงด้วยช่วงวัยของอาแปะเนี่ยทันอยู่แล้ว
ค่ะ
วันนี้นะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เรามาเยี่ยมชมได้รู้แม้กระทั่งแบบเริ่มต้นชีวิตยังไงทำให้แบบอยากจะเอาประวัติของอาแปะไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ไปบอกต่อว่า
เรากับพี่หน่อยก็ต้อง
ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ครับ
จะเขียนไว้เลยว่าผมทำได้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ครับ
ขอบคุณแนวคิดนี้ด้วยนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาแปะมากเลยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ไปกับหน่อยมื้อเที่ยงวันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาทานอาหารพื้นเมือง
ของปัตตานีสำหรับชาวมาลายูร้านบาลาโหมบราซ่าซึ่งวันนี้มีเมนู
เนี่ย นาซีอีแดกำปุงค่ะ
แปลว่า
<laughs> นี่ไง
เอาพูดได้ต้องแปลได้ดิแปลว่าอะไร
ไม่รู้ไง
เป็นภาษามาลายู
แปลสิ
ไม่รู้ไปดูดีกว่าข้างในเป็นอะไรหิวแล้ว
อ้าวทำไมอย่างนั้นน่ะอันนั้นอยากรู้ไปด้านในเลยค่ะ
ไป ครับ พี่หน่อยมาแล้วเต็มโต๊ะเลย
ละลานตามากเลย
นาซิอีแดกัมปงเขาบอกว่าแปลว่าสำหรับอาหารพื้นถิ่นมาลายู
อีแดกำปุง
มีอะไรบ้างเนี่ยผมเห็นแน่นอนเลยชุดผักต้ม
ใช่แต่ว่าพี่หน่อยล้างมือแล้วนะแล้วหน่อยอยากจะหยิบ
ปลาทอด
เขาใช้มือหยิบคุณป๊อป และนี่น้ำพริกใครก็น้ำพริกเขาเราก็จิ้มลงไปเลยค่ะแอบดูแล้วข้างหลังเขาใช้ครบทุกนิ้วเลยค่ะ ครบไปกับเขาด้วย น้ำพริกอร่อยใช้เป็นมาก ใจไม่เป็นใช่ไหม คุณป๊อปเขามีช้อนให้อะ
มันมีอุปกรณ์ตัวช่วยที่เรียกว่าช้อนกับส้อม
ไม่ วันนี้เรากินพื้นถิ่นเราอยากจะเป็นคนพื้นถิ่นเราจะลองดู เขามีช้อนด้วยอ่ะ จุงเขามีอันนี้ด้วย
น่าจะช้อนตักนี่แหละ
แต่เรา ช้อนตักอันนี้ใช่ไหมคะไข่เราใช้มือหยิบไหมหรือไง
ไม่รู้ผมใช้ช้อนอ่ะพี่หน่อยจะใช้มือก็ใช้มือ
ไม่เอาเรามาพื้นถิ่นแล้วเราต้องถิ่นไปกับเขาด้วยเรามาทานอาหารแล้วนะเราต้องลอง อันนี้นะคะ จะเป็นน้ำพริกกะปิ อีกอันนึงจะเป็นน้ำพริกบูดู คุณป๊อปลองบูดูเลย เราจะกินปลา
ผมลองแกงนี้ให้ดีกว่า
ไหน อ้าวลืมจิ้มจิ้มก่อน
อืม โอเคอยู่นะ
น้ำพริกอร่อย ปลาทูก็อร่อย แต่เนี่ยแหละหน่อยอ่ะ กำลังมองมุมมองอ่ะของคนที่เนี่ยเขาทานอาหารแบบเนี้ย
อืม
มันเป็นอาหารสุขภาพนะคุณดูดิมันจะเป็นผักนะแล้วก็ทุกอย่างเป็นอาหารที่หาง่ายอืม
คือเขาก็ทานของเขาอย่างนี้แต่ในมุมมองของคนเมืองก็มองเป็นอาหารสุขภาพเพราะจริงๆใน
อืม วิถีชุมชน
วิถีชุมชนเขาก็กินผักต้มน้ำพริกอะไรอย่างนี้ปกติอยู่แล้วปลาทูก็หาได้ในทะเล
อืม
อ่ะ ไก่เลี้ยงไก่มีไข่ก็มาทำเป็นไข่เจียว น้ำพริกก็มีติดบ้านทุกบ้านอยู่แล้ว
ผักเขาต้มดีมากเลยกินอร่อยด้วย
อืม
โอเค ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะที่เป็นอาหารพื้นถิ่นนี่ครั้งแรกเลยเนาะ
แนะนำครับแนะนำครับรสชาติเด็ดดวงครับ
อร่อยค่ะ
บาลาหมบาซ่า ชุดนาซิอีแดกัมปง
ใช่ค่ะกินก่อนนะคะ
บ้านปาเละ เมืองปัตตานีครับ ผมพาพี่หน่อยและคุณผู้ชมมาอยู่ที่วังยะหลิ่งแห่งเมืองปัตตานีครับถ้าจะรู้เรื่องราวปัตตานีให้ลึกซึ้งอย่างน้อยต้องมาที่วังนี้ครับ
เรื่องราวประวัติศาสตร์ปัตตานีเหรอ
ของปัตตานีเลยวังยะหลิ่งเป็นวังที่ยังสมบูรณ์ที่สุดวังหนึ่งของบรรดา7หัวเมืองของปัตตานี และที่สำคัญยังเป็นที่อยู่ของทายาทลูกหลานวังยะหลิ่ง
ยังจนถึงปัจจุบันนี้เหรอ
ใช่อยากรู้เป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปด้านบนกันครับไปครับไป
อยากรู้แล้วว่า ต้องไปกับหน่อยเลยค่ะ
เราเนี่ยจะต้องมาเจอท่านเจ้าของวังเจ้าของบ้านก่อนอ้าวพี่เจน่านั่งอยู่นี่พอดีเลยสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสัดีค่ะ
บสวัสดีคร
สวัสดี
พี่เขา
ับ
ค่ะ
ก็นั่งยิ้มหวานๆสวยๆรอเลย
ไม่ใช่
<laughs> สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ ก็ยินดีนะคะ
ครับผม
ยินดีที่ได้มาเที่ยวที่วัง
ครับผม
เดี๋ยวขอออกตัวก่อนไม่ใช่เจ้าของ เป็นแค่สะใภ้เป็นเหลนสะใภ้
อ๋
เป็นทายาท
แล้วแหละ
อ
ละกัน
แต่ก็รับช่วงในการเนี้ยค่ะ
ครับผม
เวลาแขกมาก็มาบรรยายที่นี่
อ๋
ครับ
นะคะ ค่ะ
อ
ก็ที่นี่นะคะ ความสำคัญก็คือในสมัยก่อนจะเป็นหัวเมืองหนึ่งนะคะสมัยรัชกาลที่2ก็คือได้แบ่งการปกครองออกเป็น7หัวเมือง
ครับ ครับ
ซึ่งวังยะหริ่งก็เป็นหนึ่งใน7หัวเมืองนะคะที่เป็นหลักฐานสำหรับทั้ง7วังณปัจจุบันก็จะอยู่ใน3จังหวัดตอนนี้ก็จะมี4วังด้วยกันนะคะ
ครับ
วังยะหริ่งวังสายบุรีวังหนองจิกแล้วก็วังปัตตานี
ครับ
ส่วนจังหวัดยะลานั้นก็มียาลอแล้วก็รามันนะคะแล้วก็นราธิวาสคือระแงะ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ สำหรับวังยะหริ่งแห่งนี้ก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันคำว่ายะหริ่งอะค่ะกลายมาจากภาษามลายูก็คือมาจากคำว่ายือริงก็คือต้นเนียงหรือว่าลูกเนียง
อ๋อ
อ๋อ
ทีนี้วังยะหริ่งก็ตั้งอยู่ในหมู่บ้านยามูยามูก็คือชมพู่อะค่ะส่วนใหญ่บ้านแต่ละหลังจะปลูกชมพู่
ปลูกชมพู่
อ๋อ
ก็แล้วแต่ความหมายไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็คือในอดีตนะคะอย่างที่บอกคือเป็นหัวเมืองนะคะ
ครับ
ก็ในแต่ละหัวเมืองก็จะมีเจ้าเมืองนะคะสำหรับเจ้าเมืองยะหริ่งก็จะอยู่ด้านโน้นนะคะ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามา
ครับ
ได้ค่ะ
ดูภาพเจ้าเมืองยะหริ่งนะคะ
ผมขอบคุณครับ
เนี่ยค่ะ บรรดาศักดิ์ของท่านนะคะก็คือพระยาพิพิธเสนามัตยาธิบดีศรีสุรสงครามนะคะแล้วก็ต้นตระกูลก็คือของวังยะหริ่งก็คืออับดุลละบุตรก็คือ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นามสกุลพระราชทานสมัยรัชกาลที่
อื ม
ค่ะ
6 นะคะท่านเป็นเจ้าเมืองยะหริ่งคนที่4 นะคะ
ครับผม คนที่สี่
อ๋อ
คนแรกก็คือคุณปู่ของท่านบรรดาศักดิ์คือพระยายะหริ่ง
ค่ะ
ครับ
คนที่สองคุณลุงของท่านบรรดาศักดิ์คือพระยายะหริ่งแล้วก็มาคุณพ่อของท่านองค์ที่3นะคะก็คือพระยาพิบูลเสนานุกิจเชษฐภักดีแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
มาท่านพระยาพิพิธเสนามาตนะคะ
ครับ ครับ
ท่านเป็นคนออกแบบเนี่ยค่ะสถาปัตยกรรมศิลปะของวังผสมผสาน3สไตล์มีสไตล์มาลายูอินโดนีเซียแล้วก็ยุโรปแล้วก็มอบหมายให้ช่างซึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนสร้างวังแห่งนี้สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2438 สมัยปลายรัชกาลที่5ค่ะอายุวังณปัจจุบัน130
ครับ
ปี แล้วก็ตรงนี้ในอดีตก็คือเป็นสถานที่ราชการที่ว่าความ
ค่ะ อ๋อ
ใช้เป็นที่ว่าการของเมือง
นะคะ ใช่ใช่หมดเลยค่ะแล้วก็แต่ละสไตล์ที่อยู่ตรงนี้ค่ะอย่างสไตล์ยุโรปจุดแรกเลยถ้าเราเข้า
ครับ
ค่ะ
มาเราก็จะเห็นบันไดสองฝั่งของบ้านเราเรียกว่าบันไดทรงโค้งแบบยุโรปส่วน
อ่า
อ๋อ
กระจกสามสีก็มาจากประเทศอิตาลีแล้วก็อีกจุดหนึ่งสวนหย่อมกลางบ้านนะคะถ้าเป็นสไตล์ของยุโรปคือจะเป็นน้ำพุแต่
อ่า
ค่ะ
ของเราเป็นบ่อน้ำทำไมบ่อน้ำต้องอยู่กลางบ้านเพราะคนในอดีตก็จะใช้น้ำในบ่อถ้าไปอยู่ข้างนอกมันอันตราย
อ่า ใช้น้ำกัน ครับผม
ก็ไม่รู้ว่าเกาวางยาอะไรตรงนั้นนะคะ
จะมีใครทำสกปรกไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ในส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นกรงเหล็กหล่อนะคะมาจากประเทศอังกฤษ
อืม อันนี้ก็สั่งเข้า
ค่ะ
ใช่ค่ะในสมัยนั้นส่วนสไตล์ที่สองที่เป็นมาลายูช่องลมข้างบนนะคะก็คือลายของคลื่นของน้ำทะเลที่เจ้าเมืองเลือกลายเพราะว่ามันทำให้ลมพัดเข้ามาในตัวบ้าน
อ๋อแล้ว
อ่า
นั่นคือเป็นสไตล์มาลายูจุดที่สอง
ครับ
อืม
ส่วนสไตล์อินโดก็ตรงประตูอะค่ะแกะสลักเป็นรูป
ผม ลายฉลุ
อ่า
ดอกไม้เราเรียกว่าลายพันนพฤกษาก็คือแกะสลักเป็นรูปดอกพิกุลสร้างด้วยไม้ตะเคียนทองด้วยแล้วก็พื้นของวังความพิเศษยาวเลยค่ะไม่มีรอยต่อ
อ่า
ไม้ต้นหนึ่งเลยค่ะประมาณ 18-19 เมตร
อืม ทีนี้ตั้งแต่สร้างวังสมัยรัชกาลที่5เนี่ยผ่านมา100 กว่าปี
ค่ะ
นี่มีการบูรณะใหม่หลายครั้งเพราะว่าถ้าภาคใต้นี่ฝนตกบ่อย
ก็มี ใช่ใช่ค่ะก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะน่าจะเป็นปลายปี39กับต้นปี40
อ่า ครับ
ก็บูรณะครั้งหนึ่งอะค่ะก็เป็นหน้าต่างแล้วจากเดิมเราเปิดแบบนี้ค่ะตอน
อืม
ค่ะ
นี้เราดันขึ้นแล้วก็
ครับ
อ๋อ
ส่วนนี้ค่ะบันไดสองฝั่งปัจจุบันทายาทที่เขาอาศัยจริงๆมีสองครอบครัวค่ะ
ครับ
อ๋อก็เลย
ก็เลยสร้าง
แยกกันเลย
แยกฝั่งกันขึ้นแต่ว่าส่วนพื้นที่ด้านหลังตรงนี้ก็ยังเป็นพื้นที่ส่วนตัวของทายาทที่ยังอยู่กัน
แยกกันขึ้นค่ะ ใช่ ของใช่ใช่ค่ะก็จะเป็นของคุณอาตามรูปต่างๆนี่แหละค่ะที่เป็นเจ้าของวัง
ครับผม เรื่องราวที่พี่นาถ่ายทอดผ่านให้พวกเรารับทราบกัน
ใช่
ประวัติศาสตร์ของเมืองปัตตานีจริงๆครับ
งดงามเนอะแล้วก็วัฒนธรรมยังคงอยู่
งดงามมาก เก็บรักษาธรรมเนียมวัฒนธรรมทุกอย่าง
ใช่
ค่ะ
ภูมิใจแทนคนปัตตานีที่ยังมี
ใช่ใช่
สถานที่ใช่ค่ะ
วัฒนธรรมมัน แล้วก็มีวังยังงดงามอยู่นะคุณป๊อป
ใช่ใช่ครับผม
ตอนนี้ที่นี่เท่าไหร่แล้วคะ130 ปี
130 ปีค่ะ
130 ปี
ยังสวยขนาดนี้
ครับผม
ขอบคุณที่เราให้เราเยี่ยมชมนะคะโอกาสหน้าจะแวะมาหาใหม่นะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะได้ได้ค่ะเชิญ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
อีกนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พี่มากเลย ค่ะสวัสดีค่ะ พอแล้วไม่เอาแล้วมาค่ะทุกท่านคะก็ทริปนี้นะคะหน่อยพาทุกท่านเที่ยวปัตตานีวันนี้เราไปไหนกันมามั่งคุณป๊อป
ไปพิพิธภัณฑ์ไวท์เฮาส์พิพิธภัณฑ์คุณชูเกียรติ
ไปกินข้าวพื้นเมือง
ร้านบาลาโหมพื้นเมืองปัตตานีจริงๆแล้วก็ไป
กินข้าวด้วยมือ
วังยะหลิ่งซึ่งเป็นตำนานประวัติศาสตร์ขอ่งเมืองปัตตานีและตอนนี้เรายืนอยู่บนสะพานศักดิ์เสนีกลางเมืองปัตตานีแล้วก็แม่น้ำปัตตานีที่ไหลผ่ากลางเมืองปัตตานีเลย
ใช ใช่แล้วนะคะแต่ทริปนี้นะคะยังไม่จบเท่านี้นะต้องคอยติดตามเรานะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนของปัตตานีอีกเพราะเสน่ห์ปัตตานีมนต์ขลังปัตตานียังมีของดีอีกมากมายเลยค่ะ
ใช่ ใช่ เห็นไหมแค่ตรงเนี้ยศาลหลักเมืองความเชื่อพุทธไทยพราหมณ์ตรงข้ามมัสยิดตรงกลางสะพานฉลองตรุษจีนพหุวัฒนธรรมปัตตานีมีมนต์เสน่ห์
ค่ะ นะ
คุณต้องมาไม่งั้นคุณก็จะไม่รู้
ใช่ ก็ถ้ามาแล้วหน่อยรับรองว่าคุณต้องมาเที่ยวอีกเพราะน่ารักมากๆเลยเนาะ
เขาบอกว่าอะไรนะ
ข้ามสะพานเดชา
ใครที่มาปัตตานีข้ามแม่น้ำปัตตานี3 รอบแล้วจะต้องมาอีกวันนี้พี่หน่อยวันนี้วันเดียวพี่หน่อยข้ามกี่รอบ
ถูกต้อง โอ้เป็น10
โอเค
แสดงว่าเราต้องมาบ่อยแน่ๆแล้วจนเขาถามว่าหน่อยเป็นคนปัตตานีหรือเปล่าแล้วอะ
ปัตตานีเมืองงามครับเมืองน่ารักคนก็น่ารัก
ใช่ค่ะ ก็
อาหารก็อร่อย
เป็นอีกที่หนึ่ง ที่หน่อยแนะนำนะคะแล้วก็รายการไปกับหน่อยวันนี้เราจะต้องขอจบที่เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากติดตามด้วยกดแชร์กดหัวใจกด Subscribe กดกระดิ่งดังเก้งๆนะคะแล้วก็อยากให้เราไปอยากให้หน่อยกับคุณป๊อปไปไหนก็พิมพ์มาแล้วเดี๋ยวเราจะตามไป
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะแล้วกลับมาพบกันกับหน่อยใน EP ต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับไปข้ามแม่น้ำไปฝั่งนู้น